ยำวุ้นเส้นรวมมิตรทะเลเผ็ดๆแซ่บๆ อร่อยๆจวดๆคำโตๆเลย จุงกะไม่เอาบางโอนเรื่องเลยเนี่ยนะครับวันนี้ก็พา ทุกคนนะครับมาทำยำนะครับ ยำรวมมิตรทะเลนะครับก็ เครื่องปรุงของเราก็มีนะครับ อันนี้ก็คือต้นหอมผักชีนะครับแล้วก็ พริก ผักชีใบเลื่อยนะครับแล้วก็หัวหอมหั่นซอยนะครับแล้วก็ มะเขือเทศแล้วก็น้ำมะนาวนะครับแล้วก็มีถั่วด้วยนะครับแล้วก็ หมูเนี่ยจริงๆแล้วก็คือเราต้องรวนนะครับอันนี้ก็คือรวนเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ ปลาหมึกนะครับปลาหมึกก็ลวกแล้วกุ้งก็ลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะแล้ว เรามาทำ น้ำยำก่อนนะครับ น้ำยำก็ใส่ประมาณสัก1ช้อนโต๊ะ
ไม่เยอะมาก
โอเคเพราะว่าถ้าเราใส่เยอะเดี๋ยวมันจะหวานนะครับ ก็ใส่น้ำตาล ทรายลงไปสักนิดนึงนะครับ ทำด้วยน้ำพริกเผานะครับ บางท่านก็อาจจะไม่ใส่นะครับน้ำพริกเผานะครับแต่อันนี้ก็ เพื่อความเผ็ดหน่อยนะครับ ก็ใส่น้ำพริกเผาไปด้วย ผงนัว ใส่ไป ก็ใส่มากอร่อยมากนะครับผงนัว แต่ถ้าใส่เยอะเกินไปก็ผมก็อาจจะไม่มีนะครับผมร่วง ก็เอาแค่พอดีพอดีนะครับ น้ำปลานิดหน่อยเดี๋ยวค่อยเติม ทีหลังนะครับ คนน้ำยำก่อนนะครับ จริงบางคนก็อาจจะใส่ น้ำปลาร้าต้มด้วยนิดนึงนะครับแต่ว่า อันนี้เรา ไม่ได้ใส่น้ำปลาร้านะครับ น้ำมะนาว1ช้อน2ช้อน
เปรี้ยวหน่อย
เปรี้ยวหน่อยนะครับ3ช้อน
พอแล้ว
นิดนึง แล้วเราก็ใส่หมูไปก่อนนะครับ ใส่หมูที่เรารวนแล้วครับ แล้วก็ วุ้นเส้น
ใส่เครื่องเลย
ใส่วุ้นเส้นก่อนนะครับ
กุ้งหมึกนะ
แล้วก็ ใส่นะครับเป็นพริกสดหั่นนะครับ ใส่ลงไปเลยใส่เผ็ดชอบเผ็ดก็ใส่เยอะหน่อย
หอม
แล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศ
แต่ก็เหลือไว้ตรงนี้
ต้นหอมนะครับก็หอมเนี่ยถ้าหากว่า มีหอมหัวใหญ่ก็ดีนะครับแต่ถ้าไม่มีก็ใช้ หัวหอมธรรมดาแทนได้นะครับ ครับ ไปก็ใส่ กุ้งกับปลาหมึกนะครับ กุ้งนี้คือเราลวกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตามด้วยปูอัดกับหมูยอนะครับ ใส่หมดเลยนะครับ แซ่บๆนะครับวันนี้ ยำรวมมิตรทะเล คลุกเคล้ากันหน่อยนะครับ ก็ใส่ ผักชีต้นอันนี้ก่อนก็ได้นะ ต้นหอมผักชี แล้วก็ผักชีใบเลื่อย ตบท้ายด้วย
ไม่โรยทีหลังแล้ว
ถั่วฝัก ชิมดูหน่อย น้ำปลาหน่อย มะนาวอีกนิดนึงนะครับพอดีเครื่องเราเยอะนะครับ ก็เพิ่มมะนาวอีกหน่อย โอเค เสร็จเรียบร้อยครับ จุงกะแมวบองโปนเรือคะเนก็ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนทุกๆท่านนะครับวันนี้ ก็ มาทานยำด้วยกันนะครับ เป็นยำวุ้นเส้นรวมมิตรทะเลนะครับ ก็ มีปูอัดนะครับ ปูอัดหมูยอนะครับ แล้วก็ปลาหมึกนะครับ แล้วก็กุ้งนะครับ แล้วก็หมูใส่หมูสับด้วยนะครับ แล้วก็มีผักแก้มนะครับ ผักแก้มก็จะมีพวกโหระพา แตงกวานะครับ แล้วก็ถั่วฝักยาว แล้วก็ได้ผักแพรวมาด้วยนิดนึงนะครับ แล้วก็ ผักขะแยง หอมๆนะครับ ผักแพรวก็ หอมนะครับอ่ะโอเคนะครับ ก็ มาทานด้วยกัน นะครับ ก็ มาโฮบบายนะครับโฮบยำ <laughs> โฮบยำนะครับ ก็ทานยำด้วยกันนะครับอ่ะโอเคจวดๆเลยนะครับ แล้วก็ อันนี้นะครับก็มี พริกลูกโดดด้วยนะครับแล้วนี้จัดนะครับ เผ็ดๆแซ่บๆ คำแรกนะครับ สุดยอดใส่พริกผงด้วยนะครับ เพื่อความแซ่บนัวนะครับ ผักแพรวนี้ก็ อร่อยนะครับ หอม ลูกโดด มาเด้อครับ อร่อยๆจวดๆคำโตๆเลย แตงกวาครับ กุ้งตัวโตๆครับ ลูกโดดเผ็ดๆครับ ว้าเผ็ด คำโตๆครับ อร่อยด้วยเผ็ดด้วย รสชาติจัดจ้านดี สุดยอด เผ็ด กุ้งครับ เกือบจะไม่หมดนะครับ ว้า เผ็ดด้วยอะไรด้วย สุดยอด จัดจ้านดี คำสุดท้ายครับ อิ่มพอดี จวดๆครับ กุ้งเนื้อแน่นๆ หมดแล้วก็อิ่มพอดีนะครับ วันนี้ ก็ถ้าทานคนเดียวก็คงไม่หมดนะครับ แต่พอดี แม่บ้านมาช่วยแจมด้วยนะครับ แต่ว่า ยังไม่พร้อมที่จะออกกล้องนะครับ ก็ได้ยินแต่เสียงไปก่อนนะครับ วันนี้ก็ถ้าหากว่าวันไหนโอกาสดีก็เดี๋ยว ชวนมาร่วมทานด้วยนะครับ ก็ ต้องขอขอบคุณนะครับ พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ ที่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทิดเพลินหรือว่าป้าแดงเพลินนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆครับ จากใจจริงนะครับ ก็ วันนี้ หมดแล้ว แล้วก็ อิ่มพอดีนะครับ ก็คงต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ ก็จุงกะแมวบองโอเรนเนีย ออกุล ก็สวัสดีครับ